สามีดิว อริสราเคลื่อนไหวล่าสุดชาวเน็ตสงสัยอยู่เมืองไทยหรือเปล่า ดูเหมือนว่าดิว อริสรายังคงไร้ความเคลื่อนไหวใดๆหลังมีชื่อเข้าไปโยงกับกระแสข่าวลือถูกทวงเงินปล่อยกู้จากอดีตเลขาเกือบสิบล้าน รวมถึงกระแสข่าวที่มดดำคชาภาออกมาเล่าเรื่องของเพื่อนสาวนักธุรกิจที่ถูกดาราสาวยืมของมูลค่ากว่า หกสิบสอง ล้านยังไม่ได้คืน ท่ามกลางประเด็นข่าวมากมายล่าสุดหลายคนจับตาความเคลื่อนไหวของเซบาสเตียนสามีของเธอ โดยมีการโพสต์คลิปเกี่ยวกับงานเครื่องเสียง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับดราม่าข่าวที่เกิดขึ้น แต่นี่เป็นการปรากฏตัวทางโซเชียลมีเดียครั้งแรกของเขาหลังเงียบหายไปนาน แน่นอนว่าชาวเน็ตยังคงจับตามองกันต่อไป เชื่อว่าหากพร้อมแล้ว คงมีการออกมาพูดให้ความจริงมันปรากฏชัดเจนแน่นอน ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ